สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสุภาษิตบท17ข้อ11ครับได้บอกถึงว่าคนที่แสวงหาแต่การกบฏ มันมีลักษณะของคนที่แสวงหาการกบฏคือชอบที่จะกบฏและกบฏคืออะไร ในฉบับ1940ได้อ่านว่าคนทรยศ หาช่องแต่ จะก่อการกบฏเพราะฉะนั้นผู้รับบัญชาอันเฉียบขาดจะถูกส่งไปปราบปรามเขา นะครับในฉบับ2011ได้กล่าวไว้ว่าคนชั่วร้ายก็แสวงหาแต่การกบฏ ดังนั้นผู้สื่อสารดุร้ายจะถูกส่งไปสู้กับเขา คำว่าทรยศในที่นี้เนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ก็ใช้คำว่าชั่วร้ายนะคนชั่วร้าย คนชั่วร้ายคืออะไรครับคนชั่วร้ายในที่นี้ก็คือ คำว่าชั่วโดยสันดานคิดถึงแต่สิ่งที่ไม่ดี พี่น้องที่รักครับในคริสตจักรอาจจะมีคนชั่วร้ายได้ไหม ความจริงไม่น่ามีนะครับแต่เราก็ต้องยอมรับว่ามีหลายคนก็ไม่ได้กลับจิตกลับใจ เหมือนกับชนชาติอิสราเอลหลายคนเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างคนคนหนึ่งในพระคัมภีร์ชื่อโยอาบ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับขอให้เข้าใจก่อนว่าคำว่ากบฏในที่นี้นะฮะในภาษาเดิมมาจากมารามาราแปลว่าทำให้ขมขื่นเผ็ดร้อนแสบ ไม่สบายใจ นะฮะต่อต้านปลุกปั่น คนที่มีลักษณะแบบนี้อยู่ในคริสตจักรก็มีเหมือนกันครับทำเรื่องแสบๆไว้ทำให้คนอื่นขมขื่นใจทำให้ไม่สบายใจต่อต้านหรือปลุกปั่นโยอาบเป็นบุตรชายของนางเสรุยาเป็นน้องสาวต่างมารดาซึ่งเป็นน้องสาวต่างมารดาของ กษัตริย์ดาวิดเป็นญาติสนิทของดาวิดคนหนึ่งก็ว่าได้ โยอาบเป็นคนกล้าเป็นทหารที่กล้านะครับบ้าบิ่นและเหี้ยมโหดมากนะครับเวลาไปรบก็ชอบทำลายนะครับ ภายหลังเมื่อเป็นแม่ทัพของดาวิดนะเป็นในช่วงที่โยอาบขึ้นมาเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งมากที่สุดนะครับ ดาวิดเองยังต้องเกรงใจโยอาบเลยนะครับ ท่านรับใช้ดาวิดด้วยความจงรักภักดีเสมอต้นเสมอปลายคอยค้ำจุนดาวิดยังกล้าเตือนดาวิดนะครับโดยหลักการของพระเจ้าว่าดาวิดไม่ควรนับประชากรแต่ตัวเองนะครับมักจะทำอะไรเหี้ยมโหดเป็นประจำและทำให้ดาวิดนั้นเสียใจหลายต่อหลายครั้งครับเช่น เขาไปลอบแทงอับเนอร์ซึ่งเป็นแม่ทัพของซาอูลที่เข้ามาสวามิภักดิ์กับดาวิดในยามสงบเพื่อจะแก้แค้นแทนน้องชายและวันพรุ่งนี้อาจจะเล่าถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อามาสาเนี่ยนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ดาวิดแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อจะมาเป็นกษัตริย์มาเป็นแม่ทัพต่อจากโยอาบเนี่ยนะครับ และท่านก็ประหารอามาสาโดยการเรียกเข้าไปในที่ลับนิดหนึ่งแล้วก็ ทักทายแล้วก็เอามีดเสียบเลยนะครับ ท่านขัดคำสั่งโดยการ ดาวิดห้ามฆ่าอับซาโลมซึ่งเป็นราชบุตรของพระองค์ตอนที่อับซาโลมกบฏแต่เขาก็ฆ่าอับซาโลมนะครับ ทำให้ดาวิดเสียใจหลายต่อหลายครั้ง ถามว่าทำไมเขาทำอย่างนั้นครับเพราะใจของเขาคิดว่าตัวเองมีความสำคัญ แต่เมื่อโซโลมอนขึ้นมาครอบครองราชย์ เขาเองมีความรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้สำคัญน้อยกว่าโซโลมอนเขากุมอำนาจทุกอย่างเอาไว้เขาเลยไปเข้าข้างอโดนียาครับไปเข้าข้างอโดนียาแล้วโซโลมอนก็เลย รู้ว่าตัวเองถูกสนับสนุนน้อยลงไป แต่ว่าพระเจ้าก็จัดการโดยดาวิดเนี่ยนะครับได้สั่งโซโลมอนว่าต้องจัดการคนประเภทนี้ไม่งั้นมันจะก่อการกบฏแน่นอนและดาวิดไม่ทำในสมัยที่พระองค์ทรงอยู่เนื่องจาก โยอาบยังเข้มแข็งอยู่ตอนนี้โยอาบอายุมากแล้วโยอาบด้อยกำลังลงไปดาวิดให้ โซโลมอนเป็นคนจัดการ หลังจากนั้นนะครับโยอาบก็ถูกประหาร นะหลังจากที่ประหารอโดนียาไปแล้ว นั่นเนื่องจากว่าโยอาบแสวงหาการกบฏอยู่เสมอ และ โซโลมอน ก็ส่งทหารของเขาไปและจัดการ จำไว้นะครับว่าถ้าเราเจอคนประเภทนี้นะครับเราต้องระมัดระวังเพราะคนประเภทนี้จะก่อให้เกิดการกบฏอยู่เรื่อยๆ นะฮะคนเหล่านี้เราเองต้องระมัดระวัง อย่าเพิกเฉยต่อการใส่ใจสังเกตคนไม่ได้สอนให้เราระมัดระวังเกินเหตุนะครับแต่เราต้องสังเกตคนเสมอว่าคนเหล่านี้อยู่ในประเภทที่ก่อให้เกิดการกบฏอยู่ไม่งั้นเขาจะทำให้เราเกิดความขมขื่นเจ็บแสบไม่สบายใจและต่อต้านเรานะเองนะครับขอเราต้องระมัดระวังคนประเภทโยอาบในคริสตจักรด้วยพระเจ้าพระเมตตาครับ